พออืม กินแบบนี้เลยเดี๋ยวบอก่อยเสร็จเรากินทั้ง สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ เฮาก็ได้ เฮาได้เห็ดขมมาแล้วเมื่อกี้ไปหามาเบิ่งหนึงเฮาก็สิมา อืม เอาไปต้ม เฮาเฮ็ดจังไดให้มันหายขมเฮาก็ต้องเอาแบบใส่บักกอกใบบักกอกหรือว่าใบบักซีดาก็ได้หรือว่าสิใส่หน่วยกล้วยก็ได้แต่ที่แถวนี้กล้วยบ่ทันออกหน่วยว่าสิไปรักของเขาแหละแต่เฮาเห็นใบบักกอกมันอยู่สูงเฮาก็เอามีดมาฟันเอาไปรวดมา โอ้โอ้หิ งานนี่เนาะ กระโดดเฮ็ดหยังเพิ่นวะ อันนี้ใบประกอบ เฮาก็สิเอาไปต้มใส่เห็ดมันก็สิหายขมมันเพราะว่าใบประกอบมีความฝาดเด้อจ้ะเฮาสิเอาไปต้มไปเลยจ้ะไปต้มกันเลยจ้ะ กลัวสิได้ กิน ก้อยเห็ดขมมันบ่แม่นเรื่องง่ายก็สิได้กินเฮาต้องมาดังไฟต้มพี่นะเฮานี่ต้องเฮาต้องมีไฟแช็กเฮาต้องมียางรถเอามาเมียเอามาล่อไฟตัวเนาะ นี่ กลัวมันสิเฮ็ด เบิ่ง มันบ่แม่นง่ายเฮาก็สิเอาเข้าไปอุ้ยดับ กลัวสิได้มันก็บ่แม่นง่าย เฮาก็ต้องโอ้ดับ ดับ กลัวสิได้กินก้อยเห็ดขมมันบ่แม่นง่ายเด้อแต่ผู้ใดว่ามันกินง่ายมันบ่แม่นเลยมันต้องมาดังไฟอีกพี่น้องป้องไปอือทุบทานอีกก่อนจักหน่อย เขาต้องตาแดดหน้าดำอืม เขาต้องต้มเห็ดขมมันบ่ได้แม่นง่ายๆผู้ใดว่ามันเป็นของง่ายมันบ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง หลังจากที่เฮาดังไฟแล้วกำลังสิติดเดี๋ยวมันก็ติดเฮาก็เอาหม้อข้างโลดจ้วงเข้าไปตึ้งนึง รอแค่น้ำเดือดเฮาจะเอาเห็ดใส่เอาผักใส่ต้มจบ นี่ เฮาก็จะเอาเห็ดใส่พี่น้องที่เฮาไปหามาเด้ออีหลีเด้ เอาเห็ดใส่ลงไป จุ่มหนึ่ง เฮาก็สิใส่เบิดนั่นแหละจ้ะ แล้วเฮาก็สิรอ ให้น้ำมันเดือดเดือดเสร็จเฮาก็สิเอา ผักใส่ นี่ หลังจากที่หม้อเดือด เฮาก็จะเอาใบมะกอกใส่ ออกใส่ ใส่เข้าไป โอ้โหน้ำผงใส่ขา เขาเอ่ยใส่ใบประกอบลงไป ที่เขาไปตัดมาวังหนึ่ง ใส่เพื่อหยังเพื่อที่จะให้เห็ดมันบ่ขม โอเคพี่น้องปองไป ไม่ควาเร มาเบิงไก่ไก่ ใบประกอบก็สิเริ่มเปลี่ยนสีแล้วพี่น้อง นี่ เฮาก็สิต้มไว้ สักพักหนึ่งโดนเติบ เฮาก็สิมางินน้ำออก เฮาก็สิใส่เกลือหน่อยนึง ใส่เกลือลงไป เรียบร้อย หลังจากเฮาต้มได้แล้วเฮาก็สิตักใบประกอบออก แล้วเฮาสิไปงินน้ำแล้วเฮาสิไปก้อยเห็ด เฮาสิตักใบประกอบออกแล้ว แล้วเฮาก็สิไปงินน้ำออกงินน้ำ น้ำเห็ดออก เรียบร้อย พอ นี่หลังจากที่เฮาต้มเห็ดมาแล้ว เฮาก็สิมาก้อยเห็ดพี่น้อง เฮาสิหั่นหัวหอม ต่อมาเฮาก็สิหั่นต้นหอมผักชีกันนี่ หั่นสามอย่างใส่กันเลย หั่นพริกใส่จักหน่อย เพื่อสิแบบว่ามันสิได้แบบ กรุบกรอบกรุบกรอบ นี่เด้อจ้ะ เรียบร้อย ต่อไป หอย เขาจะเอาหอย
หอยใส่เห็ด
โอ้เห็ดเห็ด เห็นคือหอยนะจ๊ะ เขาจะเอาเห็ดนะจ๊ะที่เขาต้มมาว่างนึง ใส่ลงไป พอยัง
พอแล้วพอแล้ว
ยังกินบ่ได้บ่ อืมทำนี่แหละแซ่บนัว เขาก็สิใส่ ต้นหอมผักชีลงไปเลย เบิง ใส่ลงไป ต้นหอมผักชีใบมะกรูดใบหยังก็ใส่ลงไปอยากใส่หยังก็ใส่ลงไปอือ บีบบักนาวใส่หน่อยหนึ่ง เพื่อความสม นี่ บีบบักนาวลงไปแฟบ
ขอท่าบีบแบบสวยๆหน่อย
พอยัง คิดว่ามันส้มแล้วมันก็พอแล้วเราก็สิใส่ต่อมา ข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่ว ใส่เข้าไป พริกผง พริกผง ใส่เข้าไป อย่าห้วยสูงเด้อ จากเผ็ดบ่เผ็ดใส่เข้าไป ผงนัวพี่น้อง ใส่จากเบิดกระปุกนี่ก็พอ แซ่บ สิ่งที่ขาดบ่ได้ น้ำปลาใส่นิดนึง จวกมันลงเข้าไปว้าว ใส่บ่ได้เห็ดมันมันสิ บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นรสชาติจังไดเด้อพี่น้อง สิ่งที่ขาดบ่ได้เลย นี่ ปลาแดก น้ำปลาแดกบุญหลายพี่น้องป้องปายสุผู้ทุกคน ผู้ใดสนใจก็เข้าไป สั่งได้กับเบอร์โทรนี้เลย ตามนี้เลยจ้ะน้ำปลาแดกบุญหลาย อีหลีแซ่บ อันนี้เขาขวดนี่ก็ใส่มาแล้ว ใส่เบอร์เบอร์จะเอามาใส่ก่อนจักหน่อย น้ำปลาแดกกับตวงแน่จักหน่อยคือแบบ โอ้ แซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลี กับครัวเลครัวเลเข้าไป อืม หอม หอมแห้งหอมอีหลีหอมอีหลอหอมกระดอหอมกระเดีย อืม เฮ้อว่าแล้วน้ำลายแตกยัวยัว อืม กินแบบนี้เลยเดี๋ยวบอก่อยเสร็จเรากินทั้งถาดนี่แหล้วเนาะ จัดจานให้สวยงามพี่น้อง จัดจานให้สวยงามแล้วก็เทลาบเห็ดลงไป ค่อยเย่ยไว้หนูคิดว่ามันแซ่บแล้วซิมก่อน แซ่บ เลิศ เบิงเบิงเบิง เอ้ย ก้อยเห็ดพี่น้องป้องไป เบิง อืม เห็นแล้วก็อยากพี่น้องเอ้ย ซิมมันก่อนเด้อ อืม แซ่บแฮง แซ่บดี อืมเห็ดนี่แบบมันขมนิดๆคือเราเห็ดขมอยู่บ้านเฮาเอิ้นว่าเห็ดยูคา แซ่บอีหลีอีหลอพี่น้องปองปาย ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม อืม แซ่บอีหลีเด้ บ่อยากจะคุย อืม อืม แซ่บอีหลีในใจอยากกินหานิ้วพุ่นละย่านผู้อื่นบ่กล้ากินน้ำ แซ่บอีหลีใดเบิ่ง อืม แซ่บชนะเลิศ อืมปังปุริเย่มาก อืมก๋อยเห็ดขมผู้ใดว่ามาแซ่บ อืม กินคนเดียวกับเบิดคนเดียว คนที่เบิ่งกะน้ำลายไหลแล้วแล้ว โอ้แซ่บดี อืม มันอร่อยมาก หาที่ไหนไม่ได้เลย มันหายากแรง กว่าจะได้จานนี้มา อย่างจนเมือกเมิด อะไรเมือกก็ไม่รู้ ไม่ใช่ กว่าจะได้เห็ดมามันหาไม่ได้ง่ายๆเลยนะจอร์จกว่าจะได้จานนี้มานะ เข้าป่าไปถึงมิ้มต่อด้วย กว่าจะได้หามาตั้งครึ่งมื้อเลยนะ มันเอาแซมแหง อืมจะหมดแล้วอ่ะ อืมอร่อยมาก แซ่บมาก แซ่บกับปลาร้า ปลาร้าบนไหลเนี่ยอร่อยมากอร่อยมากจริงๆอย่าลืมสั่งได้นะจ๊ะ เฟซบุ๊ก บุญหลายแสงสุดจ้าหรือว่าโทรมาเบอร์นี้ได้เลยจ้ะ ไกลๆส่งหมดทั่วประเทศและต่างประเทศจ้า อืมแต่นี่อร่อยมาก เอาไว้นี่นะ อืม พี่น้อง แซ่บ กินคนเดียวกินไปกินมาเบิด อืม โอ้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  ผักอะอืม เบิ้งพี่น้อง เบิ้ง แซ่บแห้ง แซ่บจนไม่อยากเหลือน้ำ เบิ้ง น้ำเนี่ย เขายกสดเลย เขายกสดเลย แซ่บแห้ง สดอีก อร่อย อร่อยเหาะโอ้ยอีพ่ออีแม่บ่เคยกิน อีหยังแซ่บแบบนี้มาก่อน สิติดใจเด้อพี่น้อง บ่ได้ อืม อิ่มแล้ว สำหรับคลิปนี้ได้จ้ะ ใครอยากขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ได้จ้ะเดี๋ยวเทื่อหน้าเมนูอีหยังกะมารอติดตามกันเบิ่งใหม่ได้จ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ขยอยด้วยจ้าสวัสดีจ้า